เอาละครับวันนี้เราก็มาอยู่กันกับเกม Dragon Ball Shin Budokai กับ Challenge เล่นทุกด่านให้ได้ rank Z ทั้งหมดนะครับ โอเคมาอ่ะเดี๋ยวนะเอาทำไมเป็นแค่ chapter หนึ่งอ่ะ ผมเล่นจนถึง chapter สองไม่ใช่หรอ เอาแต่ทำไมมึงไม่มึงไม่ Z อ่ะ จะเหลืออะไรล่ะผู้ชม <laughs> เล่นใหม่สิครับ <laughs> โอเคโอเคผมไม่เล่นมาละ ก็ได้ rank Z แล้วนะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเช็คดูเพื่อความแน่ใจนะ อ่าอันนี้ไงโอเค rank Z แล้วโอเคปลดล็อก chapter สองนะโอเคเราจะมาสานต่อภารกิจของเราใน chapter ที่สองกันเลยแล้วกันนะฮะโอเคมา เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยแล้วกัน กด start อ่า skip เนื้อเรื่องไปนะ มาดูคู่ต่อสู้แล้วกัน คู่ต่อสู้เราคือเซลนะแล้วเราเป็นพิโกโรโอเคมาโอเคมาครับเริ่ม ดูเชิงดูเชิง แล้วก็อัดมันด้วยหมัดหนักๆจุกๆไป อืมอืมแซ่อืมโซ่แซ่กุญแจมืออืมมือเรายาว มือเรายาว เราได้เปรียบกว่านะครับ เรื่องระยะนี่แหละ โอเค ช้าก่อนช้าก่อนอุ้ยจุกหลบได้ โอเคปุ๊บปุ๊บพยายามจะเสียเลือดเยอะ อย่าให้มันลดเกินหลอดหนึ่งอ่ะเออกำลังดี แต่เซลล์ตอนนี้น่าจะเสียเปรียบเรามากเลยครับ warp ไปตีโอเค มันมันพุ่งว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยโอ้โหมันพุ่งหลบโอ้ shit อุ๊ดอือหือโอเคหลบได้โอเคมา ชาร์จให้เต็มเลยแล้วก็อัดมันด้วยท่าไม่ตายอู้เอางี้เลยเหรอ เล่นงี้เลยใช่ไหมได้มา do it ฟึบ เรียบร้อย อืม finisher ไป แล้วก็ ตูมเรียบร้อย perfect เลยเป็นไงล่ะ ไม่พ้น rank Z ล็อกเนี่ย rank Z เอาขาดไปดาวหนึ่งเออช่างมันไม่เป็นไรอย่างนั้นก็ Z วะครั้งนี้เราเจอโกคูด้วยกันเองนะ เหมือนจะเป็นจาเนมบ้าที่ปลอมตัวเป็นโกคูมั้ง รู้สึก อืมโอเคมา เราสู้ได้อยู่แล้วครับ เพราะว่าเราคือตัวจริงนะ ใช้หมัดไคโอเลย เฮ้ยมันถอยมันถอยเดี๋ยวเดี๋ยวอุ fuck อุ๊ยอุ๊ยโอเคหมูไป ไม่อยากชาร์จบนเกนกิเลย มันมันช้าดิกลัวเสียจังอุ้ยต่อยว่า ถุยสุลิ้นพัน หมา หมาขอหมัดมังกร ขนาดเล็กไปก่อนละกัน ท่านี้มันชื่อ Dragon Fist นะเผื่อใครไม่รู้ปุ๊บ อ่า อืมชาร์จไป มันยังไม่เปิดหมัดไคโอสู้เราเลยเนี่ย มันก็เปิดหมัดไคโอได้นะ ชาร์จหมัดมังกรก่อน อืม แล้วปิ้ว โดนไปหกร้อย damage โอเคชาร์จบอลเจนกิเลยแล้วกันฟรับโอเค perfect ยอดเยี่ยมครับ อ่า สุดยอด สุดยอด ต่อไปจะเป็นเบจิต้าปะทะหมายเลขสิบแปดนะครับโอเคมาตั้งท่าเตรียมสู้ให้พร้อมฟรึบอืมเตะไปก่อน อืม มันยังเป็นด่านแรกๆอยู่นะ ก็คือยังสู้ง่ายอยู่ ไอ้พวกนี้มันยังแบบ ไม่ได้อยู่ในโหมดที่เก่งอะไรขนาดนั้น เราสู้ได้ครับ เก็บ rank Z ได้สบาย ปัญหามันจะอยู่ที่ด่านหลังๆนี่แหละ มา ระยะเผาขนโอ้โหเบาชิบหายเลย Final Flash ถ้าเป็นเรื่องมันมันโกงกันเลยวะ อุ้ยโอ้โหใช้พลังนี้เลยเหรออุ้ยโอ้โห เสียจังหวะหมด ไอ้บ้าอันนี้โอ้ย <laughs> เสียจังหวะหมดอือหือ อ่ายังไงล่ะฮะ โอเคจบกันแค่นี้แหละ เรียบร้อยครับ เลือดเราลดไปหลอดอุ้ยโอเค Z อยู่เห็นอยู่แบบ <laughs> อ่าโอเคตรงนี้มันจะให้เราเลือกนะว่าระหว่าง A กับ B ก็คือถ้าผมเลือก A ใช่ไหมอ่าเพราะว่าด่านต่อไปอ่ะเราก็จะไปข้างหน้าเลยไงแต่ว่ามันจะมีทางแยกย่อยนะก็คือทางข้างล่างเนี่ยมันจะไม่ปลดล็อกเพราะถ้าเราไม่เลือก B นะผู้ชมโอเคครับต่อไปเป็นคูลเลอร์นะเราก็เล่นเป็นเบจิต้าเหมือนเดิมครับ เลือดเราเยอะกว่าหลอดหนึ่งด้วยนะ ก็ค่อนข้างจะได้เปรียบไหมก็ไม่เพราะว่าถ้าลดไปนิดเดียวก็ อดได้ rank Z แล้วครับ พลังเราเต็มก่อนนั่นแหละงั้นเล่นมันก่อนเลยแล้วกัน จัดหนักๆให้เขาไป โอ้ยตุกมันโดนแล้วมันตัวมันลอยอ่ะถ้าตัวมันไม่ลอยก็โดน damage ถึงพันอยู่นะอันนี้แค่แปดร้อยเองครับ เฮ้ยเสียเสียแบบเสียลมหมด มาจัดไป อ่าอะไรอะไรทำอะไร อืมอัดไป Big Bang อุ้ยโอ้โห บ้าจริง Big Bang นี่มันโดนยากนะของเบจิต้าเนี่ย โดนนี่ขนาดนี้ยังไม่ตายเบจิต้าต่อยเบาเกิน ถ้าเป็นซุปเปอร์ไซย่าสองมันจะต่อยแรงกว่านี้ปะ น่าสนน่าสน โอเคครับ Z ดาวครบหมด ต่อไปเราจะได้เล่นเป็นเบจิต้าที่อยู่ในร่างซูเปอร์ไซย่าสองนะกับ Perfect Cell มาเริ่มกันเลย ฮึบนี่โดนไปก่อนหนึ่งหมัดจุกๆอือมา นี่นี่ร่างสองนะเซลล์อุ้ยโอ้โหโอ้โหมันเอาสุดมันเอาสุดเซลล์มันเอาสุดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่าระเบิดพลังไม่โดนระเบิดพลังไม่โดนก็ง่อยแดดอย่างเงี้ย อือโอเคชาร์จก่อนละกันนิดนึงก็โอ้โหโอ้โหอะไรอย่างงี้เหรอเซลล์ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เออรู้เลือดเลยลดมาเยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ยแต่ว่าไว้ก่อนแล้วกันครับยังไม่รีเกมขอสู้อีกสักนิดนึงลองลองเสี่ยงสู้จนชนะไปเลยก็ได้มั้งเผื่อเผื่อจะได้ Z เผื่อจะฟลุกได้ Z หน่อยนะ final อืมโอ้โหนี่โดนเต็มเต็มพันสอง โคตรแรงครับนี่คือการยิง Final Flash ใส่ศัตรูโดยที่ตัวมันไม่ลอยนะหรือเป็นเพราะว่าเราอยู่ในร่างสองว่ามันเลยแรงขึ้นเกี่ยวไหม ไม่แน่ใจเหมือนกันเดี๋ยวค่อยไปทดลองครับอืมทุบไปอืมเอาบล็อกเอาหลบได้แล้วก็ยัดหมัดหนักๆเข้าท้องจุกๆไปครับ เอออุ้ย มันมันมีมันมี blink ว่ะมันมี blink ว่ะเออเตะ ไปนู่นครับชาร์จมันจะตายแล้วเรายัดไม่ตายใส่มันเลยแล้วกัน ดีป่าวะไม่ดีอะยัดหมัดใส่แม่งนี่แหละ work สุดแล้วก็เบ่งพลังปล่อยใส่อย่างนี้นี่แหละ <laughs> จบ โคตรง่าย มา เออแซ่จริงเลยครับต่อไปเป็นโกฮังเจอกับโบรลี่นะครับโอเคมาเริ่มเลยเลือดเท่ากันเว้ย อืมเราเป็นซุปเปอร์ไซย่าสองอยู่นะครับตอนนี้อืมอืมอืมโบรลี่มันไม่ได้ใช้ร่าง legendary โอ้โหโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันสวนคืนโอ้โหหลายชุดเลยตะกี้ก็หลบไม่ได้ด้วยนะเวียนเออโอ้โหบล็อกไอเวียนมันบล็อกอ่ะอ่ะอ่ะเสียจังหวะเสียจังหวะแล้วอุ้ยโอ้โห ไอ้นี่มันทำไมมันโหดจังวะอืมจะใช้ท่าไม่ใช้เว้ยโอเคมามาใกล้ๆขยับมาใกล้ๆขยับมาใกล้ๆแล้วก็โดน อืมจะบล็อกใช่ไหมล่ะเมื่อกี้เนี่ยรู้ทันรู้ทัน ปึ๊บไม่แน่กระแทกเข้าไปครับ โกฮังมันตีระยะไกลได้ทีอู้หูเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้มันหลบเก่งเว้ยแต่มันจะตายแล้วครับเราเราสู้ได้อุ้ยเอออุ้ยเกือบเกือบโอ้ เฮ้ยจุ๊บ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 นี่นี่ยัดหมัดไป ช้าแล้วก็แล้วก็เอาไงพลังขึ้นต่อไม่ไม่ต้องหรอก เออนี่ใส่ก่อนนึกว่าจะโดนแล้วแม่งโหถ้าโดนดอกเมื่อกี้นี่มันน่าจะไม่ได้แรงแซดนะผู้ชมงานยากแล้วนะผู้ชมทีนี้เจอกับจาเนมบ้าแม่งเอ้ยจะไหวไหมเนี่ยตัวตัวมันเก่งนะเว้ยจาเนมบ้าตีระยะไกลก็ได้แถม ulti มันคือหลบไม่ได้แล้วมันโดนชัวร์ๆอะไรเงี้ยเออ อุ้ยแล้วคือยังไงอะไอตัวจาเนมบ้าเนี่ยมันเป็นตัวที่ชาร์จคีได้เร็วมากเลยนะเออกูขอใส่ ulti ก่อนกันแล้วกัน Final Flash พันสาม โอเค มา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 โอ้โหเกตเกตพลังมันเต็มนี่น่ากลัวอุ้ยอุ้ยโอ้นั่นไงอุ้ยชิบหายแล้วโดนไหมเนี่ย โดนไหมอุ้ยอือหือเอาไงดีเนี่ย ยังไงดีเราโดนไปแล้วดอกหนึ่งชาร์จครับอย่าอย่าโดนเอ้ยชาร์จ เออ โอเค เลือดรีบรีเลือดรีบรีเลือดรีบรีอย่าอย่าโดนมันตีเด็ดขาดนะไม่งั้นเลือดหายหมดเลยนะที่มันรีมาเนี่ย เออเออเออเอ้ยโอ้โหโดนจังมันจังมันได้อยู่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 มั้งได้อยู่มั้งได้อยู่มั้งเออใส่ไปชาร์จเออเออหลบหลบหลบโอ้ยโอ้โหอืมมาสวนสวนเล็กๆสวนเล็กๆสวนเล็กน้อยโอ้โหดูดูดูดาบมันใช้ดาบฟันโคตรโกงเลยระยะโคตรโอ้ยเชี่ยอะไร โอ้ยชิบหายแล้วเออหลบโอเคตีต่อยอืมยัดโอ้โหเกือบดีนะชาร์จหลบก่อนพอดี เออตะกี้นี่พุ่งพอดีครับเลยหลบได้ โอ้โหมันมันไม่หลงกลท่านี้ของเราด้วยเอาไงดีวะเนี่ย เออเอาโอ้โหมึงโดนเตะโง่ๆตายเนี่ยนะ what the fuck แรงอะไรโอ้โห S S ไม่ได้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 เราเอา S ไม่ได้เราเราต้องเอา Z เท่านั้น นะเราต้องเอาเอา Z เท่านั้นเออเปิดก่อนได้เปรียบ เปิดก่อนได้เปรียบไหมล่ะ ต้องได้ Z เท่านั้นครับเราจะไม่เอา S เด็ดขาดเพราะมันคือ challenge rank Z โอ้โหยี่นี่มันโหม่งกูมันมันกระตัน headbutt เหรอเออ อุ้ยจุ๊บปุ๊บอัดหมัดหนักๆเข้าชายโครงไป เจ็บใช่ไหมล่ะฮะหมัดของเจ้าชายผู้นี้น่ะอืมโอเคชาร์จครับอ้าวแบตเตือนในตอนนี้เตนฟลุป โอเค รอบนี้มาได้สวยครับเราเราแบบเล่นจาเนบ้าอ่วมไปมากแล้วโอ้โหชิบหายแล้ว อย่าโดนเด็ดขาดบล็อกไว้พอบล็อกไว้ก็ต้องอย่าให้มันตีเราหรือปล่อยพลังมาโดนเราไม่งั้นเลือดที่มันรีมามันจะหายหมดโอ้ยนั่นกูว่าละ โอ้ยเวรกรรมเอาไงดีวะเนี่ย จะรีเกมดีไหม รีเกมไหมควรจะรีไหมเนี่ยลังเลแล้วเนี่ยเออโอ้โหโอเครีเถอะโยม รีเถอะโยมนะ รีเถอะโยมอุ้ยโอ้โหเริ่มมาใส่กูเลยไม่ได้ไม่ได้หรอกนะไม่ได้หรอกนะ มารอบนี้น่ะ ตาฉันแล้วอุ้ยไอ้นี่มันเอาจริง คิดว่าตัวเองแน่มากอะคิดว่าตัวเองแบบฮอตมากเลยใช่ไหมจาเนมบ้าจาเนมบ้าคุงเฮ้ยตัวมึงนี่โกงสุดยอดเลยนะ แม่งเอ้ยหลบ เล่นโกจิต้ายังลำบากเลยนะผู้ชมโกจิต้าเบจิโต้น่ะเจอกับจาเนมบ้าน่ะเออถ้าถ้าในมุมมองของคนที่เล่นแล้วเอา rank rank แบบ rank Z ตลอดนะคือมันจะยากมากสู้กับจาเนมบ้าโอ้โหโอ้โห มา จุกจุกไป เออจะตายแล้วครับเออยัดท่าไม่ตายใส่มามามานี่มุดไกลเกินไปวะมันจะตีแล้วปะ อะไรอยู่โอเคเรียบร้อย ผ่านไหมผ่านไหมผ่านไหม โอเคเรียบร้อยแซดครับต่อไปเราเป็นไปคูฮังเจอกับจาเนมบ้านะรอบนี้มาเอาละมาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่ามา การต่อสู้ของตัวประกอบกับสุดยอดบอส เออตัวประกอบก็เอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ย จริงๆมันไม่ใช่ตัวประกอบหรอกครับ <laughs> ผมพูดไปงั้นแหละจาเนมบ้าเออไม่ใช่ไปคูฮังนี่มีบทเยอะนะทำเล่นไป ครับ มาอืมเตะสวนเตะสวนดาบนี่ดาบฟันกูไม่เข้าใช่ไหมล่ะเมื่อกี้เนี่ย อืมเตะนะเตะหลังนะหลังแอนเจองี้ถึงกับหลังแอนเฮ้ยจะโอ้โหเตะเตะไม่ถึงลืมไประยะมันสั้นไปอีกไปกูฮังนี่แม่งเตะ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 นี่เคช้าครับ เฮ้ยโอ้โหมันเร็วกว่าชิ้นนี้มันเร็วมาก โอเคบล็อกก่อน ปึ๊บจุ๊บปุ๊บอ่าโอเคชาร์จแล้วก็ ใช้ Thunder Flash ใส่โดนปะวะโดนแหละเออโดนสวยเรียบร้อยครับตายเลย แตกเลยทันทีนะ เยี่ยม โอเคครับ นะโกจิต้าล้างอ้วนทีนี้ก็น่าจะรู้แล้วนะว่าด่านต่อไปเราจะต้องใช้ตัวอะไร ด่านสุดท้ายนี่น่ะ มา โกจิต้าปะทะกับจาเนมบ้ามา ต่อเนื่องแล้วผู้ชมอืออืออือชาร์จอาชิบหายอุ้ยรีแม่งเลยสัตว์ ต่อยมันแป๊บเดียวเกตคีมันก็ขึ้นแล้วอะ โคตรโกงเลยบ้านี่ตัวบ้าอะไรโกงขนาดนี้วะ เดี๋ยวมาปุ๊บก็ใช้ท่าไม่ตายกันดูทรงละโอ้โหไอ้นี่เนี่ยมันเร็วจริงไอ้นี่เนี่ยมันเร็วจริงช้าก่อน เดี๋ยวเกตขึ้นต้องใช้ท่าไว้ผู้ชมเชื่อผมอุ้ยอุ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหซิกแซกซิกแซกโอ้โห ไอ้บ้าเอ้ยโอ้โห โอเครีเถอะก็เสยขึ้นไปอืมวาร์ปมาตามเก็บผลงานแล้วก็ต่อยพลังสวนเฮ้ยเจ้าโอ้โหฟันแรงมากฟันทีปลิวเลยเวนโอ้โหปล่อยพลังสกัดอีกมือนี่มันฉลาดจริงๆเลยนะไอไอเกมนี้มันจะโหดไปถึงไหนวะฮะมันโหดไปถึงไหนชาร์จก่อนนะอย่าให้มันได้ถ้าไม่ตายอุ้ย โอเค แล้วมันก็เสียคีเยอะครับแล้วมันก็กำลังชาร์จใหม่มาแบบรวดเร็วเออโอ้โห โกงจังวะ โกงมากระยะตีก็ไกล แถมตีทีปิวไปนู่นเลยโอ้โห แกโคตรโหดเดี๋ยวรีรีรีไม่ใช่ไม่ใช่ออกเกมรีรีโอเค รอบนี้ผมว่าต้องหลายรอบแน่นอนโอ้โห เริ่มมาก็โอ้โหโอเคโอเคมึงเล่นกับกูอย่างงี้ใช่ไหมฮะอุ้ยโอ้โหเดี๋ยวอืม warp มาเตะเดี๋ยวชาร์จคืนก่อนครับชาร์จคีคือโอ้ยโอ้โหท่านี้ถ้ามันชาร์จเต็มแล้วคือโดนโอ้โห โอ้โห ไม่ไหวว่ะ แล้วจอยเป็นอะไรถ้าไปมันกดบังคับไม่ค่อยแบบไม่ค่อยเคลื่อนไหวแบบตามที่ ตามที่แบบผมกดเลยวะมันจะดีดู delay สักแป๊บนึงอ่ะชิบหายแล้วอันนี้ไม่ได้โทษจอยนะเรื่องจริงเว้ย อืม คือเวลาผมหันนะหลอกพุ่งไปข้างหน้าใช่ไหมมันเหมือน มันเหมือนกับว่า มันจะช้านิดนึงอ่ะเออมันจะมันจะ delay สักสองวิอ่ะแล้วค่อยพุ่งไปอ่ะไม่รู้เป็นอะไรอ่ะ นะ ไม่ได้โทษจอยเด้อขอรับจริงๆ อืมแต่มันรู้สึกอย่างนั้นจริงๆ เอ้ยโอเค นี่ดักทางถูกเว้ยการเคลื่อนไหวของนายนะมองฉันฉันมองออกหมดแล้วจานิบ้า จานิบ้าอุ้ยแล้วมันมันอยู่หันอีกฝั่งหนึ่งแล้วมันหันกลับมาฟันฝั่งนี้โคตรเร็วอ่ะไอ้บ้านี่มึงโกงกันไปแล้วนะบิ๊กแบงคาเมฮาเมห้าไงเมื่อกี้นี้เอ้ยโอ้โหอ่ะมา ว้าไปว้ามาอยู่ทั้งวันน่ะวันเนี้ยจุ๊บโอ้โหโอ้เรียบร้อย เดี๋ยวเขาดูผลหน่อยสิ โอ้ยโอ้โหตะกี้นี้ถ้าลุกมาละกันน่าจะได้อยู่มั้งมันกันไม่ทันเลยดิเอาใหม่แล้วกันครับ มา มาผมว่าผมต้องใช้ท่าบิ๊กแบงคาเมฮาเมฮาช่วยแล้วล่ะ บิ๊กแบงคาเมฮาเมฮาแรงมากครับแล้วมันก็โดนง่ายอู้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ามา อืมเตะไปปุ๊บปุ๊บจุ๊บโอ้โหหลบได้ เออเออเออเลือดม่วงแล้วมาเราเราเลือดเลือดชมพูอยู่ครับตอนนี้ นะ อืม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 หลบหลบหลบได้เอากดผมกด ผมกดเบ่งพลังแล้วผมกดอนาล็อกมันจะเป็นการพุ่งไว้แต่มันไม่พุ่งอ่ะ อะไรวะเนี่ย บ้าจริงจะชนะไหมเนี่ยวันนี้เนี่ย challenge challenge ที่ทำเป็นวันโอ้ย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 อย่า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  เดี๋ยวเดี๋ยวเอานี่ไปกินยัดมันหนักๆใส่แล้วก็เตะต่อยเตะต่อยวาร์ปตามอืมนั่นแหละ โอ้ยเวลาพุ่งมันชอบแบบปล่อยพลังขัดว่ะโคตรน่ารำคาญเลยเลย เตะเตะตบตบเตะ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 นี่นี่ไงโอ้โหมาสกัดดาวรุ่งสกัดดาวรุ่งเหรอเออโอ้โหวับ ไอ้บ้านี่ reflex มันไวมาก reflex ของ เอ ไอ สุดยอดจริงๆ โอ้โหข้อความเข้า what the fuck เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหมันเอารอบสุดท้ายแล้วมาถ้าไม่ได้นี่ต้องพักก่อนแล้วไม่ไหวแล้วเมื่อยมือมากปวดนิ้วสุดๆอุ้ยไอ้นี่นี่มา ฟึบสวยไปฟึบหลบ อัดอืมเรียบร้อยปาบปาบภาพลอยไปอุ้ยโอ้โห ไอ้นี่นี่มันโอ้โห reflex มันไวมากอือหือสมแล้วจริงที่เป็น เอ ไอ เอ ไอ เกมดราก้อนบอลไม่ใช่ง่ายๆนะ เอ ไอ เกมอื่นอาจจะง่ายแต่สำหรับเกมดราก้อนบอลแม่งไม่ใช่ว่ะ อือดราก้อนบอลทุกภาคแหละเออ ช้าก่อน เรียกคีกลับคืนมาเราจะได้ warp หลบ skill โอ้โหผมก็ไปยืนที่มัน <laughs> มันปล่อยพลังใส่เนาะเออ ฮึบหลบเออนี่ไง บิ๊กแบงเรียบร้อย เจ็บมากเลยใช่ไหมล่ะเมื่อกี้เนี่ยบิ๊กแบงดีมากครับท่าของโกจิต้าอืออีกป่ะอีกป่ะไม่ต้องหรอกอือค่อยละกันบิ๊กแบงอ่ะเก็บคีเอาไว้ ฮึบหลบโอ้ยเดาทางตอนมันปล่อยอุ้ยโอ้โหชิบหายละ ไม่น่าโมเยอะเลยเออต้องเดาทางตอนมันปล่อยพลังใส่เราแล้วก็ชาร์จพลังหลบนะฮะ ฮึบฮึบนี่เตะมากูหลบสวน เออโอ้โหอือ น่าจะ น่าจะ <laughs> หลบได้นะเมื่อกี้ทำไมเราหลบไม่ได้วะโอเคมาเล่นงี้ก็แล้วกัน อ่าฮึบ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 ปึ๊บนี่ไงโอ้โห ฮึบเอาเชี่ย เวรกรรมละกันก่อนกันก่อนกันก่อนเออโอเคกันได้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 โอ้ยกดกดจะกาเฮ้ยจุ๊บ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 หลบจะบิ๊ก ชนละมุนมากเลยเมื่อกี้บิ๊กไป เป็นไงล่ะมึง เฮ้ย โอเคโอ้โหกว่าจะกว่าจะผ่าน บ้าจริงให้ตายเถอะอ่าอันสุดท้ายแล้วนะฮะเดี๋ยวเราต้องเจอกับฟรีเซอร์เอาละมาเริ่มกันเลยเดี๋ยวโชว์ให้เห็นถึงพลังของท่านโกเทนครูซเองนะไอ้เจ้าฟรีสโอ้โหปล่อยพลังสวนที่โดนโดนแรงมากเลยนั่นน่ะครึ่งหลอดเลยทีเดียวนะคือเราชาร์จพลังให้เต็มก่อนละกันแล้วก็ทำการล่อมันมาโดน Ghost Kamikaze Attack หน่อยเป็นไงล่ะฮะฟลิป อืมท่านี้กันไม่ได้นะผู้ชมถึงกันยังไงก็โดนอยู่ดีฟแนว ตุ่ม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 โอ้โหจะตายแล้วล่ะจะตายแล้วล่ะมันกระจอกจริงๆจะตายแล้วฟรีเซอร์ เอออ่ะเดดบอลเดดบอล ไม่โดนหรอกไม่โดนหรอกโดนก็แปลกเอากูก็ไม่โดนเหมือนกันอู้บล็อกก่อนอู้อู้โอ้โหมันเก่งมันบล็อกเก่งนะไอ้ฟรีเซอร์เดี๋ยวมันไม่หลุดบล็อกเหมือนตัวอื่นเลยโอเคเรียบร้อยแซกอืมโอเคจบคลิป